Good morning, everybody. How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine. Sit down.
Thank you, teacher.
อ่ะก่อนที่จะเริ่มเรียนวันนี้ครูจะพาร้องเพลงลำดับแรก ตื่นเช้าขึ้นมาเราทำอะไรคะลูก
แปรงฟัน
ก่อนที่จะแปรงฟันทำอะไร
นอน
เอ้า
นอน
นอนนอนเสร็จแล้วต้อง
ลุก
ตื่นตื่นตื่นภาษาอังกฤษตื่นนอนภาษาอังกฤษว่า get อะไร Get อะไร Get up. Repeat after me. Get up. Get up คือตื่นนอน ตื่นนอนเสร็จแล้ว อาบน้ำอาบน้ำ take อะไรมีใครรู้ Take อะไรมีสองแบบอาบน้ำมีสองแบบคืออาบน้ำฝักบัวกับอาบน้ำแบบขันอาบน้ำแบบฝักบัวเราใช้คำว่า take a shower. Repeat after me. Take a shower. Take a shower. ต่อมาก็คือถ้าใช้แบบขันก็คือ take a bath. Take a bath. Take a bath นะคะ ต่อมาหลังจากตื่นเช้า อาบน้ำแล้วก็มารับประทานอาหารเช้า รับประทานอาหารเช้าภาษาอังกฤษว่า have อะไรคะ Have break อะไรอะไรนะคะเกส have อะไรนะ break อะไร Have breakfast. Have breakfast คือทานอาหารเช้า แล้วก็มาไปโรงเรียน go to school. อ่ะร้องเพลงตามก่อนที่จะร้องเพลงอ่ะ Please stand up, stand up แล้วก็เอาเก้าอี้เข้าใต้โต๊ะนะคะ Stand up, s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 tand up. อ่ะเอามือเท้าสะเอวมือเท้าสะเอวไหนเกเอวอ่ะเกสไหนเอวเอวหนูอยู่ไหนบางคนอาจจะบอกว่าเอวหนูอยู่นี่ค่ะอ่ะเพลงคือ My routine. My routine คือmy routine คือกิจวัตรประจำวัน ตื่นตอนเช้า get up เริ่มมันอาบน้ำกัน take a shower ทานอาหารเช้า have breakfast นะเธอ อย่าลืมนะเออ go to school เออลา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 อ่ะอ่ะเอาอีกหนึ่งร One more time. หนึ่งสองสาม ตื่นตอนเช้า get up เร็วพลัน อาบน้ำกัน take a shower ทานอาหารเช้า have breakfast นะเธอ อย่าลืมนะเออ go to school ลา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  อ่ะ sit down เป็นยังไง ดิ้งดองเลย Sit down, sit down, sit down. Take a seat, take a seat. ในหน้าทานอาหารเช้า อ่ะ Today แต่ละอย่างเราทำเป็นกิจวัตรประจำวันในทุกวันอยู่แล้ว วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง adverb of frequency. Adverb of frequency คืออะไร คือสิ่งที่บอกว่าเราทำสิ่งนั้นบ่อยแค่ไหน หรือบางคน take a shower ปกติ take a shower คุณครูต้องอาบน้ำทุกวันใช่ไหมคะ อย่างเด็กชาย ธนากร2 วันอาบหนึ่งครั้ง อันนี้ทุกวันไหมลูก แสดงว่ามันใช้แตกต่างกัน อ่ะดู รูปแรก เดี๋ยวดูรูปแรก รูปแรกคือรูปเขาทำอะไรคะ แปรงฟันภาษาอังกฤษก็คือ brush your teeth. Repeat after me. Brush your teeth. Brush your teeth ก็คือแปรงฟันก็แปรงฟันเป็นยังไง มีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ อาทิตย์เป็นยังไงเขาแปรงฟันทุกวันไหมคะ ทุกวันไหมลูก ทุกวันใช่ไหมคะ ทุกวัน ในภาษาอังกฤษพูดตามครู I always brush my teeth. ฉันแปรงฟัน เป็นประจำ ฉันแปรงฟันเป็นประจำ แสดงว่าเขาแปรงทุกวันไหมคะ ดูจากที่คุณครูติ๊กไว้ แปรงทุกวันไหมลูก ทุกวัน ดูต่อมา Go to the gym เข้าไปยิม เข้าไปออกกำลังกายที่ยิม เป็นยังไงเขาไปทุกวันไหมคะ เขาไปกี่วันลูก 5 ถึง 6 วัน 5 วัน เราใช้คำว่า I usually I repeat after me. I usually go to the gym. I usually แปลว่าปกติ ปกติแล้วเขาจะไปที่ยิม ประมาณกี่วันคะ ดูจากที่คุณครูติ๊กไว้ 5 วันถึง 6 วัน ต่อมาเขาทำอะไรเอ่ย เขาทำอะไรลูก กินไอศครีม ในภาษาอังกฤษก็คือ eat ice cream. Repeat after me. Eat ice cream. Eat ice cream. Eat แปลว่า กิน กินไอศครีมนะคะ Eat ice cream. เรากินแค่กี่วัน 4 วัน 3 ถึง 4 วัน เราใช้คำว่า I often, I often eat ice cream. I often eat ice cream.
I
Often ก็คือบ่อยๆ ฉันกินไอศครีมบ่อยๆ อย่างเช่นคุณครู คุณครูก็ชอบกินไอศครีม ต่อมาทำอะไร เขาทำอะไร แต่ละอย่าง Exercise. Repeat after me. Exercise. Exercise. Exercise คืออะไรลูก ออกกำลังกายหลาย ๆ แบบทั้งเล่นโยคะ อาจจะมีวิ่งด้วย ทำกี่วันคะ 3 วันแค่นั้นเอง I sometimes exercise. I sometimes exercise. เขาเป็นยังไง เขาออกกำลังกายทุกวันไหมคะ บางครั้ง sometimes แปลว่าบางครั้งนะคะ ต่อมา กี่ทุ่มเนี่ย กี่ทุ่ม 3 ทุ่มก็คือ 9.00 PM ก็คือตอนใช้ตอนตั้งแต่ 12นาฬิกา1นาทีจนถึงเวลา 0นาฬิกา0นาทีเที่ยงคืน ตั้งแต่เที่ยง 1 นาทีจนถึงเที่ยงคืนเราใช้ PM นะคะจำไว้ อันนี้ เวลาไปต่างประเทศมันจะเป็นแบบนี้ลูก ดู 9.00 แสดงว่าเขานอนตอนกี่ทุ่ม 3 ทุ่มดึกหรือยัง ยังไม่ดึกเลย นอนภาษาอังกฤษว่าอะไรเข้านอน Go Repeat after me. Go to bed. Go to bed ก็คือเข้าที่นอน เขาไม่เคยเข้าที่นอนเป็นยังไงเขาเข้าที่นอนดึกไหม ไม่เคยเข้าดึกเลย 3 ทุ่มนี่คือหลับแล้ว Repeat after me. I never go to bed late. I never go to bed late. I never go to bed late ก็คือไม่เคยเข้านอน late ก็แปลว่าสาย ไม่เคยเข้านอนสายเลย อ่ะทีนี้คุณครูจะสรุป ตัวสีแดงๆเมื่อกี้ใช้แตกต่างกันไหมคะ แตกต่างกัน อ่ะเราดูตัวแรกอ่านว่า always always แปลว่าเป็นประจำ เป็นประจำเขาจะมีอยู่7วันทำกี่วันลูก ทุกวันเลย100%อ้าวเปอร์เซ็นต์คุณครูเลื่อน ต่อมา usually เป็นปกติอ่ะขออภัย พอเปิดแล้วมันเลื่อน ตัวแรกนะคะ always always ตัวที่สอง usually ตัวที่สาม often ตัวที่สี่ sometimes sometimes และตัวที่ห้า never never นะคะอ่ะ always แปลว่าเป็นประจำมีอยู่7วันทำ7วันเลยคือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือทำ100%นะคะเตชะลงตัวที่สองคุณครูว่าคำว่าอะไรคะลูก เออเป็นปกติอ่านว่า you อะไร Usually ทำไมคุณครูเรียกเตชะลงรู้ไหมเมื่อกี้เตชะลงนั่งเล่นอ่ะแต่มา usually แปลว่าเป็นปกติ เป็นปกติ มีอยู่7วันทำกี่วันลูกมีอยู่7วันทำ9วันเลยเหรอ7วันทำกี่วันคะ6วันหรือ5วันก็ได้นะคะ ก็คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 90%ต่อมาคำว่า often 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 แปลว่าบ่อยๆ บ่อยๆ มีอยู่ 7 วันทำอยู่ 5 วันหรือ 4 วันก็ได้ 4-5 วัน ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 70%นะคะ ต่อมา sometimes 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 แปลว่า บางครั้ง บางครั้งทำบ้างไม่ทำบ้าง อาจจะเป็นวันเว้นวันก็ได้นะคะ sometimes แปลว่าบางครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 50% 3-4 วันนะคะ ต่อมา never never repeat after me never never แปลว่าไม่เคย ไม่เคยเลยแสดงว่ากี่เปอร์เซ็นต์ 0%ทีนี้การใช้เสร็จแล้ว อันนี้คือการใช้อ่ะ เอาสมุดขึ้นมาจด adverb of frequency จดอะไร จด always usually often sometimes never แล้วก็เขียนเปอร์เซ็นต์ด้วยว่า แต่ละอันกี่เปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะติดตารางด้วยค่ะลูก ทำหรือยัง อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วยัง มีทั้งเสร็จ มีทั้งไม่เสร็จ เพราะว่าบางคนคุณครูอธิบายไปก็จดไปก็มี เสร็จหรือยังคะลูก ต่อไป หนูดูบนกระดาน อ่ะโจทย์บนกระดาน ดูตัวสีแดงๆ มันเติมอยู่ที่ไหน อยู่ข้างหลังอะไร I เป็นอะไรคะลูก ฉันเป็นประธานกริยากรรมเป็นอะไรลูก เป็นประธานจำไว้ว่า adverb of frequency จะต้องเติมหลังประธาน อาจจะไม่ใช้ I ก็ได้ คุณครูอาจจะเปลี่ยนเป็น she she แปลว่าหล่อน หรืออาจจะเปลี่ยนเป็น he อาจจะเปลี่ยนเป็นพุทธิพัฒน์อาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อของใครหลายๆคนนะคะ แต่จำไว้ว่าคำตัวสีแดงๆ always, usually, often, sometimes and never จะต้องอยู่หลังประธานเท่านั้นจบหรือยังคะลูก เสร็จแล้วคุณครูจะให้ทำเล่นเกม ดูซิว่าที่คุณครูอธิบายมาทั้งหมด หนูจะเข้าใจหรือเปล่า อ่ะ พร้อมไหมคะ คุณครูจะให้เล่นเกมคะคุณครูจะให้พวกหนู แบ่งกลุ่มกลุ่มละ 6 คน จะได้ทั้งหมดกี่กลุ่มคะ 6 คน จะได้ทั้งหมด 6 กลุ่ม เสร็จแล้วคุณครูจะพาเล่นเกม ทีนี้เก้าอี้ทำยังไง ขอความร่วมมือเก้าอี้ชิดมีคำศัพท์และรูปภาพให้ ต่อจากนั้นจะให้พวกหนูเรียงประโยคให้ถูกต้อง โดยที่คุณครูว่าถอยหลัง ถอยหลัง กลุ่มไหนเรียงเสร็จแล้ว ให้ยกมือ กลุ่มนี้ถอยหลัง ถอย มันชิดกันเกิน ให้ยกมือนะคะ อ่ะพร้อมไหมคะ Are you ready? Are you ready? Yes or no? โอเค ขยับมาค่ะ ขยับมาลูก อาทิตย์นี่กระดาษออกรูปที่หนึ่ง Are you ready? กระจายออก ถ้าต่อเสร็จแล้ว ให้หนูยกมือนะคะ รูปที่หนึ่ The first picture is watch TV. Watch TV. อ่ะให้เรียงประโยคดูสิ Watch TV เขาทำเป็นปกติหรือเปล่าเขาทำยังไง อ้าวใส่อันนั้นหรือยัง adverb of frequency อ๋อ เอาตรงนี้มานี่ always เออ ใช่ไหม ขาดใช่ไหมของหนูอ่ะ I always โอ้โหกลุ่มนี้เอามาสองอัน กลุ่มนี้เอามาสองอัน
ไม่มี
กลุ่มนี้เสร็จก่อนอ่านให้คุณครูฟัง I อะไรคะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่านพร้อมกันค่ะ โอเค I always watch TV ต่อไป next picture รูปต่อไป เอาออกก่อน Next picture is play game. Play game. Play game. อ่ะ กลุ่มนี้อีกเช่นเคย เดี๋ยวแป๊บนึงกลุ่มนี้ อ่านให้คุณครูฟังค่ะ อันนี้ได้ว่าอะไร I อ่านพร้อมกันค่ะ I usually play game. อ่านให้คุณครูฟังค่ะ I usually play game. Next เมื่อกี้นี่ทีมนี้ได้2คะแนนแล้ววันนี้มีรางวัลนะคะ Next picture is read book. แล้วทำกี่วัน หนูได้ว่าอะไรลูก I often read book.
ใช่ไหมคะ กลุ่มนี้ได้ อ่าน I อะไร I some read I sometimes read book กลุ่มนี้ได้ I often มีเหมือนกันอยู่สองกลุ่ม กลุ่มนี้กับกลุ่มนี้เป็น I often read book กลุ่มนี้เป็น I sometimes read book ให้ทำกี่วัน ถามก่อนว่าทำกี่วัน 3 วันทำบางครั้งใช้คำว่า I sometimes read book นะคะ Next ทำอะไร Go to school โอ้ ได้ไม่ถูก อะไรลืมอะไร ลืมอะไร I never จะมา เออ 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 มันไปกี่วันอ่ะไปกี่วัน อันนี้ได้ว่า คำนี้อ่านว่าไม่ใช่ often นะคะ จะอ่านว่า often ไม่ออกตัว T นะลูก I often go to school อันนี้ I อะไร I อะไร I always หนูได้ I always อันนี้ได้ I you I usually go อะไร มีทั้งกลุ่มถูกและกลุ่มผิด กลุ่มนี้ได้ I often go to school, I always go to school and I usually go to school เฉลยคือ I often go to school, this group. And the last one, last one นะคะข้อสุดท้าย Travel by ทำไมกลุ่มนี้เร็วจัง อ่านพร้อมกันค่ะ Travel by plane เอาใหม่ค่ะ One more time. I never อะไร Travel I never travel by train. อ่าน อ่านพร้อมกัน I อ่านอ่านอย่าเล่นอ่าน I never travel by train. One more time อ่านเองค่ะ I travel นะ I never travel by train. คนชนะอยากให้คนแพ้ทำอะไร
โดนตึกตายแล้วโดน
พูดดีๆ ไม่เอา พูดดีๆพูดดีๆเต้นเพลงอะไรคะ
เต้นครับ เต้นเพลงไอ้เนี่ยก็ได้ครับที่มันเอานานๆของครับ
โอ้อ่ะเชิญนะ
ไอ้ขาวเอาคืน
จะให้
ไอ
เต้นเพลง
แล้วแต่คุณแล้วครับแต่ว่า
ไก่ย่างเพราะว่าคนนั้นไม่ได้คะแนน อ่า stand up มา เชิญข้างหน้า เชิญข้างหน้าเร็ว one two three ถ้าช้าคุณครูให้เต้นสองเพลงสามเพลงไม่ต้อง ขยับมาขยับมา ขยับมาตรงนี้ขยับมา ขยับมาข้างหน้าค่ะ เร็ว ขยับมาขยับมาขึ้นขยับไปค่ะ ร้องพร้อมกัน ขยับไป พร้อมกันหนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไปตัดไม่ได้ไปค่ะ เอาไหมเอาไหมรอบรอบรอบ อ่ะเพื่อนๆร้องช่วยกันค่ะหนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆรู้สึกว่าไก่เปื่อยไหม รู้สึกเหมือนไก่จะเปื่อย โอเค อ่ะเข้าที่เชิญค่ะ หลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วหนูดูบนกระดานคุณครูจะให้หนูแต่งประโยค ซึ่ง จะมีรูปภาพแต่งประโยค และให้ใช้ adverb of frequency รับทราบไหมคะ
รับทราบครับ
ทำแต่ละคนทำค่ะแจกคนละหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร แอดอะไรลูก เรื่องอะไรคะ การบอกความถี่ความบ่อยหรือว่าเราเรียกว่า adverb of frequency มีกี่ตัว
มี
มีกี่คำ
ทั้งหมดหกคำ
มีกี่คำหกหรือห้า
ห้าคำ
ห้าคำ คำแรกคือคำว่า all อะไรคะ all อะไรลูก always ก็คือเป็นประจำสม่ำเสมอ คำที่สองคำว่า usually แปลว่าปกติ
Usually
คำที่สาม
Often.
often บ่อยๆ ก็คือทำประมาณ 4 วัน หรือ 3 วันต่อสัปดาห์ ต่อมา ต่อมา sometime บางครั้ง อาจจะเป็นวันเว้นวัน หรือทำวัน 2 วัน หรือว่า 3 วันก็ได้นะคะ ต่อมา never แปลว่าไม่เคย
ไม่เคยคือไม่เคยทำเลย
ค่ะ ทีนี้ คุณครูให้ทำใบงานเสร็จแล้วสำหรับวันนี้ คุณครูมีเรื่องที่จะสอนเพียงเท่านี้หัวหน้าห้องบอก
Thank you, teacher.